ได้เห็ดผึ้งหวาน
เห็ดอีหยัง
เกิดสงครามแย่งเห็ดกันนะ
เห็ดอีหยัง อุ้ยพี่ นั่นน่ะดอกหนึ่งเหลือแต่ขาน่ะกระดอกน่ะ
ดูดอกนี้ค่ะทุกคน
เออสองดอกเอาไอ้นี่แงะออก
ดูเขามาขึ้น อ๋อเขาเจอรากไม้อะค่ะทุกคน เดี๋ยวจะงัดมา อุ๊ย น่าจะใส่ไม่ได้ ได้อยู่สองดอก นี่ดอกที่สามเนี่ย ดอกเนี้ย ดูสิ
ใช่ใช่แกะเอาแงะเอา
ทุกคนดูโคตรของเห็ด โอ้โห ใหญ่มากเลยค่ะทุกคน ดูตรงนี้โอ้
เขาไม่ให้ยืมมีด
ได้แล้วดอกหนึ่ง ดอกนี้ก็ยังว้ายเนี่ยค่ะ ดอกนี้ไม่แน่ใจว่าจะได้หรือเปล่าอุ้ยอากาศมันเย็นค่ะทุกคน น่าจะเอาแต่ขา นี่ทุกคนดู น้องใหญ่มาก ดูสิ โอ้โหตื่นเต้น ดอกที่สองดูทุกคนดูทุกคนดีใจเลยดูเห็ดผึ้งหวานค่ะ อุ๊ย ขาเขา อุ๊ยทำไมขาเป็นอย่างนี้คะ ดู คน ดอกที่สอง โอ้ย ขาเขา อุ๊ย ขาเขาผึ้งดอกส้ม โอ้ ขาน้องใหญ่มาก สวยเลยเนี่ยเจ้า เดี๋ยวตัดขาค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้กลับมาเจอกับฟางอีกแล้วนะคะ วันนี้มีเพื่อนมาเก็บเห็ดสี่คนค่ะ เก็บได้หลายดอกแล้วแต่ยังไม่ได้สวัสดีทุกคนเลยค่ะ นี่เห็ดที่ได้ นี่เพื่อนเขาเดินไปได้ไหมเนาะนี่ ทำไมเขาแคะแกร็นอย่างนี้ อีกดอกหนึ่ง คนดูเห็ดผึ้งหวาน โอ้โห โอ้โห พี่รายดูหนูได้อะไร เจอไหมพี่ นี่ ได้เยอะอยู่นะ ได้ไหมเนาะ ดู ดูภาพ โอ้โห ไม่ได้เลยค่ะ ไปแล้ว เน่าแล้ว ไปแล้ว ซิ่งไงแกะแล้ว ไม่ได้เราก็เก็บดอกนี้เอาค่ะ ใหญ่อยู่นะ ทุกคนเห็นอะไรไหมมันอะขาวๆน่ะ ทุกคนคิดว่าเห็ดอะไร ไหน มาลุ้นกัน โอ้โห โอ้โห คน โอ้โห โอ้ยแน่นเลยอ่ะ โอ้โห เห็ดผึ้งอะทุกคน โอ้โห เห็ดผึ้งหวาน ใหญ่มากเลยอ่ะ ดอกน้องใหญ่มาก อุ้ย ทุกคน แต่ว่าดู ดู ดูค่ะ ดูค่ะ โอ้ นี่ เหลือแค่นี้ เหลือแต่หัวค่ะ ดูป่าตรงนี้ ตรงนี้คือเห็ดซุปปิโรวาเวโร นี่ ตรงนี้คือเห็ดผึ้ง เห็ดผึ้งขาลาย นี่ ตรงนี้คือเห็ดแครอท ไม่ใช่เห็ดแครอท เขาเรียกเห็ดขนนะคะ ที่มันมีขนนะคะทุกคน เห็ดน้ำนม ต้องลอก ต้องต้มก่อน แล้วก็อีกดอกหนึ่ง นี่ เห็ดผึ้งขาลาย โอ้โห ขาเขาใหญ่มาก โอ้โห เนี่ย ใหญ่มากเลยอ่ะ ดู ใหญ่ปะล่ำปะเหลือ ใหญ่มากค่ะทุกคนดู ดอกนี้ยังว่าเล็กเลย ยังอ่อนๆอยู่เลย ส่วนนี้ก็เห็ด เห็ดสามชนิด เจเห็ดเหลืองอยู่มีอยู่ดอกเดียวละเนาะ มาอยู่โดดเดี่ยวเดียวดาย นี่ทุกคนโชคดี โชคดีเจอเห็ดทอง
คนนี้เขาจะไม่ค่อยกินแต่เขาจะเวลา
เสียง เสียงพี่มีอยู่สามดอกค่ะทุกคน นี่ สวยมากเลย พี่ไร ดูสิ อวดค่ะทุกคน อวดค่ะ
ฝั่งนู้นมันจะมีเยอะ
เนาะนั่งทำอะไรน่ะ <laughs> นั่งทำอะไร
นั่งเก็บเห็ดที่เห็ดสด
วันนี้สนุกสนานค่ะทุกคน ไม่มีใครแย่งใคร เสียงเรียกกันเวลาเจอเห็ด
มาหลายคนจะเห็น
สนุกสนุกสนานกับคนชอบเก็บเห็ด เห็ดเหลืองล่าสุดไม่ใส่แล้วถุงมือ เก็บไม่ถนัดค่ะ ดูทุกคน เห็ดเหลือง เหลือง โอ้โห ดอกนี้ทุกคนใหญ่มาก ใหญ่มากเลย
โอ้ย มันกลับบ้านเก่าไปหมดแล้วนี่นะ โอ้โห ไอเราว่าจะเอาไปป่น ไม่เหลือได้ป่นดอก
สวยมากเลย
ใช่ใช่ ทำน้ำพริกอร่อย เห็ดอันเนี้ย
เห็ดอะไร
นี่ไปเอานะน้ำพริกฟางก็ได้
เห็ด
อย่างเห็ดดำนี่แหละสองดอกเฮ้อโอ้กินได้ ยังกินได้พี่ แต่ดำอร่อยเอาไปต้มจืด ใส่ต้มจืด
เนี่ยค่ะเกิดสงคราม เกิดสงครามแย่งเห็ดกันนะ
อุ้ยดีนะพี่เล็กไม่เหยียบ
สงคราม นี่ค่ะ โหยทุกคนสวยมากเลย เห็ดตรงนี้สวยมากค่ะทุกคน เห็ดเหลือง เห็ดเหลือง แต่เขาแห้งค่ะ โอ้ยแห้งมาก น้องแห้งมากไม่เอาค่ะ ดูหญ้ามอสตรงนี้สวยมาก เหลือง โอ้ยดู ดูนะทุกคนดู แถวเนี้ย ดู
เออชี้เอา
ดู
เออไม่ดูหรอกไปแล้วเหยียบ
เพื่อนหนึ่งสองสามคน แต่เราก็มาจุมหัวกัน จุมหัวเก็บเห็ด ดู อุ๊ย ทำไมเป็นอย่างนี้คะ เสียงเรียกกัน เดี๋ยวไปช่วยเก็บ พี่เรียกให้ไปเก็บ มาช่วยเก็บเลย เจอเห็ดเยอะบอกว่าไปช่วยเก็บ แกบอกว่าขี้เกียจเก็บแล้ว ค่ะทุกคน ดูข้างใต้ ใต้ไม้เนี่ย ท่อนไม้ โอ้โหทุกคน โพดโพ ดูดอกสวยมากเลย เราต้องล้วงไป ล้วงไปแต่มือ นี่ล้วงมา ล้วงอีก อึ๊บ อึ๊บ ได้ไหม โอ้โหทุกคน ล้วงไม่ได้เดี๋ยว เมื่อย มาทางนี้มั่ง นี่ค่ะ ดอกสวยมาก อุ๊บ นี่ นะคะ ดอกใหญ่ๆเลยค่ะ เจอแต่ดอกใหญ่ๆ นี่ ตอนแรกก็เจอแต่ดอกเล็กๆอะค่ะ เพราะว่ารอยเขาตัดแล้ว ตรงนี้น่าจะค้นหาไม่ถึง ดอก แต่ดอกขนาดนี้กำลังสวยเลยค่ะ ดอกใหญ่ๆ ใหญ่ๆ โอ้โห ทุกคนดู น้องสวยมาก อยู่ในโพรง อยู่ในโพรง อันนี้ปล่อยให้เขาโตก่อน นี่เก็บ จ้า เสียงเพื่อนเรียก
เชลซียิ้ม
เอาไปมันเอา เอานั้นก็ได้ไหม
ดูหญ้ามอสตรงเนี้ยสวยมาก สวยมาก เกือกกลิ้งได้ไหมอ่ะ
เอาเถอะตามสบาย
เกือกกลิ้งได้ไหมอ่ะ อุ้ยทุกคนนี่ ทุกคนดูนี่ เนี่ย แถวเนี้ย รีบเก็บก่อน พี่เรนู่นเก็บเดินไปทางนู้นน่ะ แกแยกไปทางนู้นน่ะ บอกว่าอย่าไป อย่าไป นี่ค่ะทุกคน เดี๋ยวให้ทุกคนเก็บด้วย
อยู่แล้ว จังหวะนี้ผู้ใดสิเก็บก็เก็บโลดเด้อเห็ดนี่เด้อ
ได้เก็บแค่ช่วงนี้แหละ ฮะ
อืม
แต่อย่ามาทักถามมันเด้อ ไม่มีให้ดอก อันเก่าก็หกว่านี่ คุณโบดูว่า คุณฉันได้ที่
นี่ค่ะ อยู่ในหลุม โอ้ เก็บยากมาก หักหมดเลยค่ะ ทางนี้โพดโพ โพดโพ บักโมบักแตง ดู นู่นนะคะทุกคน เก็บแบบจุๆ ไปเลยค่ะวันเนี้ย เห็ดดำ เห็ดซุปปิโรวะเวโร สวยมากค่ะทุกคน ตรงนี้เขาอยู่ใต้ต้นสน ดูเนี่ยค่ะ ใช่ค่ะ เนี่ย หญ้า ต้องแหวกหญ้าออกค่ะ เนี่ย นี่ค่ะ มีอีกจุ้มหนึ่ง เดี๋ยวตัดขาค่ะ ทุกคนดูดอกนี้ สวยมาก ตรงนี้น่าจะเป็นป่าเห็ดจริงๆอะค่ะทุกคน รอยเขาเก็บไว้เยอะ แต่น้องเห็ดก็ขึ้นมาเรื่อยๆอะค่ะ นี่ค่ะ สวยๆทั้งนั้นเลย โพดพ่อเห็ด ดู เยอะมากค่ะทุกคน นี่ แถวเนี้ย นั่นน่ะ แถวนั้นน่ะ ใช่หมดเลยค่ะ เก็บมาที่บ้าน
ฮะ
นี่มาเก็บแถวเนี้ย
ไม่หมดอีกเหรอ
ยัง
ทำไมไม่เก็บให้หมด
ก็เพิ่งเก็บมา <laughs> เพิ่งมา เก็บ
ฮึบ ได้ขวัญเด้อ
ขวัญ ดูสองคนนั้นเดินสำรวจกัน <laughs> ไปก่อนหน้า เราผู้เก็บอะไรนะ ผู้ตามเก็บ
เราคนเก็บงาน
เราคนเก็บงานใช่ไหม เลยปวดหลังปวดเอว ปวดหลังปวดเอว สงสัยต้องแบ่งเห็ดใส่ถุงแล้วล่ะค่ะทุกคน เพราะว่าเขาเต็มตะกร้าแล้ว ต้องแบ่งใส่ถุงใส่ในนี้แล้วล่ะค่ะ เพราะว่ามันเยอะแล้ว ป่าตรงนี้เห็ดสวย เพราะว่าเป็นป่าหญ้ามอส นู่นนะคะทุกคน นู่นนู่นนู่น นี่ นี่ค่ะทุกคน ไหน มองเห็นไหม นี่ค่ะ โอ้โห โพดโพ ดูค่ะ ดูความสวยงาม โอ้ ยกอันนี้มาเลยค่ะ นี่ โอ้ สวยงามมาก ดอกสวย เนี่ย โอ้ โพดโพเห็ด เดินมาเจอเห็ดผึ้งหวาน ส่งท้ายคลิปเก็บเห็ดวันนี้พอดีเลยค่ะทุกคน สำหรับคลิปนี้ก็คงจะต้องลาทุกคนไปก่อนนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ เพื่อนเรียกอยู่ <laughs> เพื่อนเรียกอยู่นู่น ไปแล้วนะคะทุกคน เห็ดที่ได้ก็นี่ไง อยู่ในเต็มนี่เลยค่ะ เดี๋ยวกลับบ้านแล้วค่ะ
เห็ดที่เก็บได้วันนี้ก็เอามาทำน้ำพริกใส่กระปุกเก็บไว้ได้กินนานๆค่ะ นี่ก็คือหน้าตาน้ำพริกเห็ด ลองไปทำดูนะคะ รับรองว่าอร่อย